เอานะครับก็สวัสดีทุกคนใช้ออกซิเจนหายใจในตอนนี้ด้วยนะครับ comeback กันสู่ Dragon Ball Legends กันอีกแล้วนะ วันนี้เนี่ยก็ถือว่าผมเนี่ยเพิ่งสุ่มได้เจ้าตัวละคร Super 17 มาเลยนะครับก็ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมไปสุ่มตู้แบ็กมาหาแบ็กนะครับคืออยากได้แบ็กมากๆแต่ว่า Super 17 มันออกมาแทน แถมตอนนี้เนี่ยเจ้า Ultra ฮังบีสเนี่ยก็ทำผมเจ็บช้ำช้ำใจเหลือเกินนะฮะแม่งไม่ออกสักทีนะครับตัวแม่งระเวงระยำมากก็เราเดี๋ยวใช้ Super 17 เนี่ยสามารถแก้ทางนะฮะไอ้เจ้าโกฮังบีส UL ได้หรือเปล่านะครับเอามาชนะสีด้วยแถมตัดเลือดได้ด้วยนะครับก็เลยคิดว่าเอ๊ะมันน่าสนใจมากๆเลยครับเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปดูความสามารถของเจ้า Super 17 ก่อนเลยแต่ว่าตัวเนี่ยมันมานานแล้วนะครับก็อาจจะไม่ได้สุดจัดเท่าตอนแรกๆแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันก็ยังสุดอยู่นะผมว่าเล่นมาเนี่ยก็ยังตึงนะครับความสามารถกันเลย let's go ในส่วนของทีมเนี่ยผมจะเล่นเป็นตามนี้เลยนะครับเล่นเป็นทีม GT นะซึ่ง GT ผมเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะการดานมากๆนะครับทีมมันก็จะกากเลยทีเดียวใช้คำนี้ได้เลยนะก็ใช้เป็นโกเบ4นะครับที่เป็นตัวเก่ามากๆนะแล้วก็การ์ดของมันเนี่ยผมก็ไม่ได้หาเพิ่มมากนะครับเพราะว่าหาไม่ได้เลยก็ใบนี้เนี่ยเน้นหมัดซะอย่างนั้นนะครับใบที่2เนี่ยก็จะพยายามเน้น blast ให้มันด้วยเนาะก็จะมาเกือบๆ 23% ได้นะครับเป็น True Damage 11% แล้วก็หมัดนะครับ แล้วก็ใบสุดท้ายเนี่ยก็คือยัด blast อันนี้ให้เลยนะครับเพราะว่าไม่ได้ปั้นการ์ดใบใหม่ให้มันเลยนะครับเอาว่าเป็นตามนี้แล้วกันนะก็คิดว่าแค่นี้เนี่ยก็แรงสะใจจุใจแน่นอน Ability ก็ 3,700 ไปแล้วนะครับไป let's go แล้วก็เหมือนเดิมนะครับผมเนี่ยจะให้แค่ Key Point หรือว่า Key หลักของไอ้เจ้า Super 17 เนี่ยให้ทุกคนเนี่ยสามารถนำไปประยุกต์ใช้แล้วก็เข้าใจความสามารถมันได้แบบง่ายๆนั่นเองนะอย่างแรกเลยนะครับตัวละครนี้เนี่ยมี Art Card Heal นะเวลายิง blast ออกไปเนี่ยจะทำให้ฝั่งตรงข้ามติด paralyze ได้ซึ่งมีโอกาส 50% ที่จะติดนั่นเองนะครับในส่วนของหมัดเนี่ยเมื่อเวลากดโดนโจมตีศัตรูฝั่งตรงข้ามนะครับฝั่งนู้นโดน damage แรงขึ้น 10% 10 วิล้านเนี่ยก็จะยิงเกาะแรงขึ้น 170% นะครับ การ์ดฟ้าพอกดแล้วก็รีคีนะครับล็อกไพ่ฝั่งนู้นเนาะถ้าเกิดว่ากดโดนด้วยเนี่ยมันจะทำการเรียกการ์ดเขียวขึ้นมือเรา1ใบนะครับแล้วก็ใช้งานได้ครั้งเดียวเพิ่มเวลาในการสับตัวฝั่งนู้น3วิแล้วก็มี Blast Armor นะท่านี้และก็การ์ดเขียวของมันเนี่ยเรียกว่าไฮไลท์ของตัวเลยนะครับสามารถดูดประเภทคิทุกอย่างได้นั่นเองนะพอดูดมาแล้วเนี่ยจะล้างสี10วิลดคีฝั่งนู้น50นะครับล็อก main 5วิล็อก Rising 5วิพอดูด success เนี่ยลบเกจหลบฝั่งนู้นด้วยนะครับแถมจะทำการรีเกจหลบให้เรา 100% เนาะ3ครั้งทำการชาร์จ unique gauge เร็วขึ้น 100% นะครับทำการ blast แรงขึ้น 50% 10 วินาทีลดคีฝั่งนู้น 50 แล้วก็ล็อกตัวฝั่งนู้น 3 วินาทีนะครับซึ่งสามารถใช้งานได้ 2 ครั้งนั่นเองในส่วน Ultimate เนี่ยก็ตีเลือดเด้งตุยนะครับแล้วยิ่งฝั่งนู้นเหลือน้อยเนี่ย damage มันจะยิ่งแรงขึ้นนั่นเองพอกดโดนแล้วเรียกการ์ดเขียวให้เราขึ้นมือนะครับแล้วก็ damage Ultimate เนี่ยโดนไปทั้งทีมด้วยนะครับ ในส่วนของ main นะครับพังไพ่ตัวเอง1ใบเพื่อ ultimate ขึ้นมาแทนรีเลือดรีคิฝั่งนู้นโดน damage แรงขึ้นนะครับแล้วยิ่งฝั่งนู้นเนี่ยเหลือน้อยนะมันจะยิ่งโดน debuff ทำให้โดน damage แรงขึ้นเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ 70% เลยนะครับตามจำนวนทีมฝ่ายตรงข้ามมันเองฝั่งตรงข้ามก็ทำการจั่วไพ่ช้าลง1ระดับด้วยนะครับ20 วินาทีเลยนะนานมากๆในส่วนของ uni นะครับก็คือลงสนามมาก็ทำการรีคีเนาะ unique gauge เนี่ยชาร์จเร็วขึ้นนะครับเมื่อใช้ไพ่ใบถัดไปแล้ว แล้วก็ทุกครั้งที่ตัวละครนี้กด blast เนี่ยก็จะรีคีการ์ดฟ้าแรงขึ้นรีคีเร็วขึ้นพอยิง blast โดนศัตรูนะครับล็อกไพ่ฝั่งนู้นเนาะ10 วินาทีเด้งเลือดไม่ขึ้น 80% 3 วิพอเราทำการ Quick Move Tap Shot หรืออะไรไปฝั่งนี้แล้วโดนฝั่งตรงข้ามนะครับจะชาร์จ unique gauge เร็วขึ้น 50% นั่นเอง10 วินาทีล็อกหมัดแล้วการ์ดฟ้าฝั่งนู้นอีก2 วิด้วยนะครับตัวละครนี้ cover change หมัดต่อการ์ดฟ้าแล้วก็ ultimate ได้นะครับพอมัน cover change ลงมาครั้งแรกเนี่ยมันจะทำการเรียก ultimate ขึ้นมาให้เลยนะครับถือว่าดีมากๆนะทำ damage ได้รุนแรงพอสมควรนะครับ unique gauge จะชาร์จทุกครั้งนะครับที่ตัวละครนี้ทำการใช้ไพ่พอใช้ไพ่แล้วปุ๊บ unique gauge เหลือ0นะจะเรียก blast ขึ้นมือนะครับรีเลือดรีคีเรา damage เราแรงขึ้น50 วิเลยนะครับการ cover change 5 วิยกเลิก debuff ต่างๆของเราด้วยนะครับก็ถือว่าเจ๋งมากๆพันก็บอกฝั่งนู้น1ลูกนะครับและเมื่อเราถูกโจมตีนะครับเรียกไพ่ขึ้นมือเนี่ย3ใบเลยนะพร้อมกับรีเลือด 3% บวกค่าการ์ดฝั่งนู้น2นะครับเวลา15 วิ และเมื่อฝั่งนู้นเนี่ยมันทำการสับตัวตอนที่เราเนี่ยกำลังอยู่ในสนามนะครับเรียก blast ขึ้นมือเรามา1ใบรีคี30ล้างสีเราการโดน damage อีก5วินาทีลดคีฝั่งนู้น20แถมเพิ่มเวลาในการสับตัวฝั่งนู้น2วินะครับทำการยกเลิก buff ต่างๆเนาะเมื่อการ์ดฟ้าใส่เรานะครับเวลาเราอยู่ในสนามมันเองและก็จะยกเลิก buff ต่างๆนะครับเมื่อฝั่งนู้นนะกด Ultimate Awaken Rising ใส่เรานะครับแล้วเวลาในการสับตัวให้เพื่อน5วิและฝั่งนู้น Ultimate กับ Awaken จะเบาลง 50% ด้วยนะครับก็ถือว่าหมดแล้วแบบกระชับกระชับเลยนะผมว่าน่าจะเข้าใจได้ครอบคลุมแล้วนะครับไปลองไปดูในเกมจะเป็นอย่างไร Let's go มาในเกมแรกกันเลยนะครับเกมแรกผมเจอเป็น Fusion Warrior นะซึ่งต้องขอบอกจริงนะครับว่าบางทีเนี่ยผมโชว์เจ้า Super 17 เนี่ยใช้พวกการ์ดต่างๆน้อยมากๆนะครับเพราะว่าตัวใหญ่ตัวละครผมเนี่ยมันเน้นยิงล้านเลยนะครับแล้วบางเกมก็ไม่ได้เอามาลงนะบางอันที่มันดูแล้วรู้สึกว่ามันหน่วงมากมันแหลกบ้างแพ้บ้างเอาออกนะฮะเก็บที่เราดูหล่อๆไว้นะครับ ยิงทิ้งเลยนะครับ ก็ถือว่าทำ damage กับพวกที่เสมอสีเนี่ยผมคิดว่าไม่ได้แย่นะครับค่อนข้างน่าประทับใจในระดับหนึ่งเลยตรงนี้เราเปลี่ยนตัวละครก่อนนะครับแล้วโอ้โฮเนี่ยดูแม่งเนี่ยคือผมคัดออกมาเยอะมากๆแล้วนะครับไอ้พวกเกมจังหวะหน่วงจังหวะ ping จังหวะ lag อะไรเนี่ย แต่ยุคนี้สมัยนี้นะครับข้าวยากหมากแพงเราก็ต้องทำใจอะนะก็ดูสถานการณ์ก่อนยังไงนะครับแท็บไปก่อนหนึ่งที เรียบร้อยนะครับ ส่วนในการฟ้าไปคิดว่าน่าจะหลบได้นะครับไม่มีการ์ดเขียวนะโอ้โหโดนดักจังหวะอย่างดีนะครับ มา change มาไม่ได้นะครับโอ้โหฝั่งเขามีการ cover change นะแถมตัวเรามันก็ change แค่หมัดด้วยนะครับ ถ้าเกิดถ้าผม change ลงมาได้แล้วได้ลง ultimate สัก1ใบเนี่ยถือว่าคุ้มมากๆนะ Super 17นะครับ ก็ถือว่าไม่มีใครชนะเราได้เพราะว่าเราคือ Super 17เนี่ยดูจังหวะไปก่อนนะครับโดนโจมตีเพิ่มเติมนะ หมดแล้วนะครับ โอ้โหแล้ว PV ได้แต่พีเอ้า PV แต่พี่เขาดันมาเลือกการ์ดเขียวเฉยนะครับคือเขาน่าจะไพ่หมดนะผมเดานะครับโอ้โหแล้วไพ่เราหมดเกลี้ยงไงจังหวะนี้ ultimate ยัดมันเลยนะครับมันไม่มียกเลิก buff ลงมามันก็เจ็บนะครับโต้2,600,000นี่ต่อยหน้าเตะหน้านะฮะ เอา Super 17เนี่ยเล่นกับโต้ได้นะครับผมว่าน่าจะเก่งระดับเลยดูดิโอ้โหขนาดผมมีแค่3ดาวนะตอน showcase นะเพิ่งมายัดดาวเพิ่มมาตอนหลังนะครับแล้วเรียบร้อยโดนผมจังหวะนี้รูดเลยนะครับ เปลี่ยนตัวละครมาก่อนนะตรงนี้ผมคิดว่าโอ้โห กดไปแล้ว main เนี่ย unique gauge มันนั้นเต็มไปแล้วนะครับแม่ง คือพลาดมากๆเปลืองฟรีเลยอะไม่ได้กะว่าจะลั่นให้มันโดนแบบนั้นนะครับแต่ไม่เป็นไรพลาดไปแล้วก็พลาดไปนะครับอ้าวแล้วโดนอย่างนี้การฟ้ายัดเลยแรงนะครับนี่แน่ quick move ต่ำมาก่อน1ทีนะครับดูสถานการณ์แล้วยังไง blasting ไปแล้วโดนโอ้โห unique gauge มันเต็มไม่เป็นไรนะครับสวย แล้วยังไง change เลยนะครับ change ปะปะปะเดี๋ยวปะปะดูสถานการณ์ก่อนนะครับยังไม่เอายังไม่สับนะครับแต่ใกล้แล้วล่ะ ultimate มาได้อยู่นะครับพอรับได้ มา ผมคิดว่า Super 17ของเราเนี่ยมันน่าจะไม่ตายกับเรื่องโง่ๆแค่นี้หรอกนะเนี่ย damage ไม่สามารถจะปลิดชีพเราได้เฮ้ยโอ้โหเหี้ยเหลือ60,000เฮ้ยขออภัยในคำหยาบคายนะครับโดนแรงมากๆดูสถานการณ์ก่อนยังไงนะครับ มา blast ไปก่อนไม่ได้นะครับแถบนี้เดียวพอครับผมนี่แน่แล้วก็มาเอา unique gauge มันครบนะครับ3อันสวยงามเดี๋ยวเปลี่ยนตัวนะครับเดี๋ยวไม่ทันเอา นี่แน่เร็วเรียบร้อยโต้ตายนะครับผมนี้ โอ้โห nice เราเรียบร้อยแถบมาแล้วยังไงหลบได้นะครับ รอจังหวะก่อนแล้วเรารอคืนบ้างแล้วยังไงผมคิดว่าเขาน่าจะรอดอก2นะผมใส่เลยกันนะโอ้โหมัน PV ดอกแรกไว้ฮะ ก็ต้องปล่อยตายนะครับทำอะไรไม่ได้นะจริงๆนะเพราะว่าถ้า change เนี่ย Super 17เราจะตุยนะครับ ฝั่งนั้นโอ้โหดีว่าเขาไม่มีการเขียวไม่งั้นเนี่ยผมไม่เกิดใหม่แล้วนะครับก็ถือว่าดีมากๆนะ จังหวะนี้เนี่ยใช้การ cover change ให้คุ้มนิดนึงนะครับเดี๋ยว change เป็น Super 17ของเรามาได้นะครับนี่ไงเรียบร้อย แล้วโดนนะครับโดน Super 17เรายิง การเขียวในเกมนี้คือไม่มีโอกาสได้โชว์เลยนะครับไม่มีจังหวะให้ผมเนี่ยได้กดแม่นๆเลยนะ นี่ก็ blast ไปก่อนนะครับยังไง change ไหมโอ้ปล่อยเดทนะครับสวย ยังไงดีครับนี่ครับกดได้ไม่กดนะครับคือมันบางทีมันหาจังหวะยากไง แล้วไงครับเข้ามาแถบโอ้โหนี่แล้วเรียบร้อย Rising ชนเลยนะครับถ้าเขามี Rising ก็มาวัดกันเลยนะไม่มีเรียบร้อยตัวระเบิดไปนะครับ จังหวะนี้วัดที่ Rising แล้วนะฮะแต่คงไม่ต้องวัดอะไรมากนะฮะเรามัน Pay to win อยู่แล้วตัวละครนี้ มา เรียบร้อยนะครับลูกรัก GM ไงเติมแค่เติมไม่ได้เท่านั้นเองนะครับ เก่งในด้าน pvp อย่างเดียวเท่านั้นเศร้า ตอนในแมตช์แรกเนี่ยก็เป็น Super 17ของเราที่ชนะไปได้นะครับ ทีมถัดมานะครับเป็นทีมโอ้โหตู้ใหม่กันแม่งไม่รู้จะให้นิยามทีมอะไรเรียกว่าทีมตู้ใหม่แล้วกันนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะมีคนดูมาครึ่งคลิปแต่ยังไม่ได้กดติดตามโอ้โหน้ำตาจะไหลแบบอ้าปากมันชอปเปอร์ตอนนี้อย่าลืมกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับยิ้มปริ คือเอาตัวใหม่ที่มีเนี่ยเล่นให้หมดนะครับขิงทุกอย่างที่ขิงได้บนโลกใบนี้แต่เราไม่สนใจไงไม่ว่าจะเครือญาติใดๆเราก็ยิงทิ้งหมดนะครับ นี่นะฮะการฟ้าได้ไม่เอานะครับผมใช้จะรี damage นะครับอยากจะลูดไงอยากจะลูดต่อนะครับดัก combo ก่อนเป็นไงลูดได้นะครับ แล้วฝั่งเขาไม่ยอม change ขอไพ่ใบได้ไหมโอ้โห รอนะครับรอเรียบร้อยจังหวะ half step ขึ้นแบบนี้นะครับได้เลยเรา มอบ paralyze แก่ชายคนนั้นเลยนะครับเรียบร้อยแล้วยังไงนะฮะ ผมไม่หยุดไงแล้วผมตีต่อนะครับล็อกหมัดล็อกการฟ้าไว้ก่อนนะครับ รอจังหวะข้างไม่ได้ฮะ ตรงนี้เปลี่ยนตัวชนะสีเลยนะครับไม่เป็นไรนะเพราะทำ damage กับเราเบามากรอเช็คอีกรอบนะครับเรียบร้อย ว้าวไอ้เจ้า goku เด็กเนี่ยเป็นตัวละครต้นปี 2024 นะนี่ต้นปี 25 นะครับยังเหนียวแน่นอยู่เลยนะครับโอ้โหคนโต้ได้ดีมากๆ quick move ตัดไปก่อนหนึ่งทีแล้วยังไงนะครับ แถบไหม แล้วผมมาสุดระยะนะครับไม่มีการหลอกลวงใดๆนะและโจมตีต่อนะครับนี่ไง Super 17 No one can beat me ยิงซ้ำเลยนะครับล้ามาอย่างนี้เดี๋ยวไพ่เราจะเพิ่มค่าเพิ่มคีย์นะครับนั่น49เลยนะครับ มาเชนเป็นเจ้า goku เด็กนะครับ วันนี้ เชนนะครับสวยพลังพืชเต่าได้ครับเอ้าครึ่งหลอดมา quick move ไปครึ่งหลอดนะครับ เติมเลือดไหมเติมแฮะ แต่โอ้โหไม่เติมรัวๆนะครับไม่เติมจนเขียวจากแดงแป๊สโอ้แถบอีกแล้วนะครับแล้วตอนต่อยเลยนะครับไม่สับตัวหนีแล้วโดนแรงมาก และจังหวะนี้ล้าไปก่อนนะครับ ตรงนี้เนี่ย Super 17ของเราจะกลับมาอีกแล้วนะครับโอ้โหมาบ่อยมากมานี่ คือรอบนี้เนี่ยเป็น showcase ของมันเนี่ยที่ผมเนี่ยหยิบไปเล่นนะครับเพราะว่า มันเป็นตัวที่ลำ combo ยาวมากๆนะครับเดี๋ยวต้องจับนำไปคู่กับโต้ UL สีแดงซะแล้วนะฮะเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยมัน meta มากๆเลยนะครับ แล้วเรียบร้อยซูเปอร์ไอ้เจ้า Super 17เราปิดชีพ goku Black ไม่ได้นะครับผมโอ้โหสีเหลืองตัวใหม่แล้วไงใครแคร์นะครับโดน Super 17ดับกำเนิดหมดนะฮะโอ้โหการโคเชนนะครับตึงๆยิงต่อแล้วยังไงโอ้โหดับต่อนะครับผมดับรัวๆดับกันหมดไม่แคร์สื่อนะครับรอนะรอ LF นะครับยังไง นะมากด main แปลงร่างต่อหน้าแบบนี้ยังไงนะครับ เกมหลบไหนก็ยังมีอ้าวแล้ว PV นะครับผมโอ้โหอย่างนี้หวานเจี๊ยบนะเธอ ยิงล้าไปก่อนนะครับคือ damage มันไม่ถึงจริงนะผมว่านะครับน่าจะ LF ไม่ได้ฮะ เราต้องหลอยเขาให้ได้เยอะกว่านี้ก่อนนะครับหลอยให้ได้มากที่สุดนะ อย่างน้อยเนี่ยฝั่งนู้นมันไม่มี drop ไพ่นะครับเต็มที่ก็แค่เพิ่มค่าคีย์เราเท่านั้น โตกระเด้งเลือดไม่ขึ้นนะครับมา 1,100,000 ผมวัดใจสุดๆเติมมา ชักปลั๊กไปเลยนะครับผมคิดว่ามันไม่ตุยนะแต่เขาก็เลือกจะชักปลั๊กนะครับ ถัดมาจะเป็นโมโนเรนนะฮะน่าจะเอามาเล่นขัดไอ้เจ้าฮังบีสแต่เราไม่มีไงเราเกลือนะครับ ขออภัยด้วยนะฮะPV ไม่ได้สวยงามนะครับ ตัวละคร goku 4เนี่ยกับเบต้าโฟเนี่ยผมว่าโอ้โหเก่าแต่แจ๋วนะครับไม่รู้ว่าทำไมเป็นเก่าและเก่าขนาดนี้ก็ยังเก่งอยู่เลยนะครับผมมี2ดาวแดงได้นะก็ถือว่ายังทำ damage ได้ดีนะครับไม่น่าผิดหวังมากนะ กดตีไปก่อนนะครับ มาจังหวะนี้เนี่ยหาโอกาสดูดไม่ค่อยได้นะครับ ไปแท็บไปก่อน1ทีนะครับดูสถานการณ์ นี่ไงดักไปก่อน1ทีนะครับ quick move อีก1ทีนะครับแล้วยังไงล้านยิงยัดไปเลยนะครับ จังหวะนี้เหมือนผมจะกดล้าไปไม่รู้เขาจะหลบหรือเปล่าอ้าวการ์ดเขียว2ใบเลยเหรอแล้วยังไงหลบเลยครับสวยแท็บไปก่อน ฮึบ แล้วหมัดเข้ามานะครับไม่ได้ระยะนี้ไม่เป็นไรหลบได้เพราะงั้นเจ็บนะฮะ คิดว่าไม่ปางตายก็ตัวระเบิดนะครับโอ้โหคิดว่ามาไม่ทันแน่นอนนี่แน่ระเบิดไปเลยนะครับ เห็นก่อนแล้วจังหวะข้างตามหมัดกันมานะครับเราไม่ได้ดักไงเรียบร้อย959แล้วยังไงโอ้โหแพ้นะครับ เดี๋ยวเราเชนตัวชนะ4ลงมาได้นะครับ โอ้โหหมัดระยะนั้นก็สวยดีฮะมันเห็นนะครับผม ไม่ยอมควิกมูฟเข้ามาหลอกไพ่ก็โดนเราแล้วโอ้เกมมึงเป็นอะไร แม่งบางทีเนี่ยก็จังหวะเนี่ยมันไม่ได้นะครับกด blast ไปแล้วมันรอดนะ ไม่เป็นไรนะครับคือเป็นจังหวะต่อ combo ไม่ได้แล้วด้วยนะครับ ไปรอไหลไว้ก่อนนะ บางทีเนี่ยมันก็กดการ์ดจะไม่ค่อยจะออกนะครับนี่แน่ตุยไปก่อนหนึ่งตัว กด main ขู่เลยนะครับผมขู่นะถ้าชักก็ชักเลยนะครับจะชักไหม ยังไงชักปลั๊กนะครับอย่าชักอย่างอื่นนะมาชักอย่างอื่นกูออกเองเลยนะครับมาเรียบร้อยนะครับมานี่แน่ไม่ชักปลั๊กก็โดนผมนี่เลยชักปืนมายิง <laughs> ยิงอย่างนิ้วอะไม่รู้ว่าทำไมกระสุนปืนคีนี่มันถึงแรงในขนาดนี้นะครับมา โดนแมกมาหน่อยจำชื่อเลยไม่รู้แอปโซฟสีดำดูดไปฟืบดูดฝุ่นในช่องแอร์เรียบร้อยโอ้โหระเบิด โอ้โฮผมสลายความร้อนของแอร์ให้แล้วนะครับแอร์กลับมาเย็นเหมือนเดิมแล้วนะ ทีมถัดมานะครับเป็นเหมือนกับทีม God นะครับเอาเจ้าไดมะมาเป็น leader นะ เดี๋ยวเรียบร้อยยังไงนะครับ ล็อกหมัดเขาไปก่อนนะแล้วมีการ์ดเขียวมันไม่มีนะครับเรียบร้อยโดนเราเลยนะครับ จังหวะนี้ต้องล้าไปก่อนนะเผื่อไดมะมันเชนลงมานะครับต้องดูจังหวะดีๆตัวละครนี้เล่นในท้ายโต้นะครับแค่ต้องหาจังหวะดีๆเนี่ย combo มันไหลยาวมากๆนะครับ มาจังหวะนี้ไหลไปก่อนนะครับคือการ์ดมันเนี่ยได้เยอะกว่าโต้อีกนะครับการ์ดได้ง่ายกว่าโต้เยอะมากๆนะถ้าเกิดมันมีการโดน drop ไพ่ด้วยเนี่ยตัวละครแม่งโคตรจะ OP เลยนะครับนี่ขนาดมันผ่านมาโอ้โหปีนึงเหมือนกันแล้วนะครับ ถือว่าเป็นการรีวิว showcase แบบครบรอบ1ปีของไอ้เจ้า goku GT หรือก็ Super 17พร้อมกันเลยก็ได้นะครับเอ้าแล้วพี่กิวทำอะไรแต่กูไม่มีคีย์ไงแม่งเอ้ย โอ้เสียใจจัด หลบมาได้นะครับสวยงามตรงนี้เดี๋ยว drop combo นะครับ มา เรียบร้อยเอ้าเรา drop ไม่หลุดนะครับชาร์จนานไปนิดไอชาร์จสั้นไปนิดนะครับจะพลาดนะก็ไม่เป็นไรครับได้อยู่ ยังเหนียวไหลได้อยู่นะครับเรียบร้อย จังหวะนี้เปลี่ยนตัวลงมาไลซิ่งเลยนะครับแล้วยังไงไม่ change นะครับ ตัวฝั่งนู้นมันมี Endurance นะเจ้าตัวนั้นนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเราเนี่ยพอชนได้ หลบไม่ได้โดนเรานะครับต่อยทะลุพุง ไปยังไงครับตบหน้าหนึ่งทีแล้วยิงป้งปังป้งปัง คือมันคล้ายๆกับตอนภาค GT เหมือนกันนะแต่ว่านี่เป็นไดมานะครับ ไหนดูสถานการณ์ก่อนอย่างไรแล้วแถบมาเรียบร้อยโดนผมซุยเข้าที่หน้าเลยครับ ต่อยต่อเลยนะครับเดี๋ยวกัน cover change เราหมดแล้วนะนี่แน่ ล้าไปนะครับเก็บงานแล้วยังไงยังไม่ตุย เหรอเนี่ยตรงนี้ก็คือแบบโอ้โหถ้าต่อยคือต้องวัดใจแล้วครับแทนที่จะกด main ปิดชีวิตได้1ตัวนะฮะเราก็ดันอีโก้นะครับ โดนเตะเข้าที่กราม มาแถบแบบนี้เรียบร้อยตุยแทนนะครับผมโอ้โหจังหวะนี้ก็ได้เหมือนกันนะ ยากกด main มามีการเขียวนะครับเราดูสถานการณ์ก่อนอ้าวติด paralyze โดนเรา ยังไงการเขียวถูกล็อกหรือเปล่านะครับแล้วเราล้านยัดเลย ตุยนะครับผมยิงเกาะแรงไง กด main มาคู่นะครับยังไงเหมือนเดิมนะครับถ้าเขาไม่ชักปั๊บผมก็ชักปืนอะไรยังไงนะครับมาโอ้โหท่าสะพานโค้งเซ็กซี่จัดๆอ้าวโหหลบมาก่อนนี่ฮะอย่างงี้รอครับเรียบร้อยตัวมึงระเบิด มา เด็กกูก็ไม่เว้น มานี่ เจอพลังสุภาพสตรีของฉันหน่อยยิงทิ้งไปเลยนะครับแล้วคนนี้ไม่ชักปลั๊กด้วยนะครับไม่ขึ้น connecting นะฮะอ้าวขึ้นไปแล้วนะครับ <laughs> connection unstable ไปแล้วนะครับไม่เป็นไรนะครับ หลบมาก่อนหนึ่งที โดนระเบิดโอ้โห ก็ถือว่าคลิปนี้พิเศษนะครับเพราะ LF ได้ถึง2ครั้งถือว่าตัวแม่งเก่งจริงๆนะครับ ก็จบแล้วสำหรับคลิปในวันนี้นะตัวละครนี้นี่เก่งจริงๆนะผมก็อยากได้มานานนะครับเพิ่งจะได้ก็ไม่เป็นไร happy เหมือนเดิมนะครับรักเกมนี้สุดๆ